สวัสดี ขับรถจากอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ไป ภูเก็ตครับภารกิจคือพากีตาร์กีตาร์ไฟฟ้าไป ให้ลูกชายที่ภูเก็ตนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่แล้วครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อครับภูเก็ตหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลพังงาสามสิบเจ็ดกิโล แวะวัดบางโทงแป๊บนึงครับ อำเภอ ทับปุดครับ จังหวัดพังงาครับ ตอนนี้อยู่อำเภอทับปุดจังหวัดพังงาครับ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวซ้ายไปภูเก็ตครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองกลางหุบเขาจังหวัดพังงานะครับ เมืองกลางหุบเขาครับ สะพานสรสิน ตอนนี้เข้าเขตจังหวัดภูเก็ตแล้วครับ